You have slain an enemy.
足を引っ張るなよ。
Our turret has been destroyed.
君たちを助けに行く暗闇を。
You have slain an enemy.
暗闇を。
Mega kill! Double kill!
暗闇を。最後の
Slain an enemy. Double kill! Triple kill!
สวัสดีชาวโมบายรีเจนทุกท่านอีกแล้วนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับ MLBB X2 นะครับ วันนี้มาเจอกับอลูการ์ดนะครับผม วันนี้ก็จะออกไอเทมนักรบวิปลาสทั้งเกมนะฮะ 6 ชิ้นเลยนะเพื่อนๆนะฮะ ก่อนที่จะรับชมกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยครับผม ตอนนี้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกผม ออกรองเท้าก่อนนะเพื่อนเพื่อนๆนะเป็นรองเท้าบูทไปก่อนนะ แล้วก็ออกนักรบวิปลาสเลยนะเพื่อนๆนะ โอเคเพราะผมเล่นสายป่านะเพื่อนๆนะครับ เกมมันไม่ค่อยตึงฮะดูฮีโร่ก็ไม่น่าจะตึงก็เลยคิดว่าเอามาลองเล่นดูนะเพื่อนๆนะ
俺は
โอเคฮะเดี๋ยวขอเอา buff แดงก่อนนะเพื่อนๆนะครับผม
自分のために剣を抜く。
คลิปนี้ขอสัก20ไลค์ฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปที่แล้วยังไม่ถึง20เลยนะเพื่อนๆนะฝากกดติดตามให้กันด้วยนะเพื่อนๆนะกดถูกใจให้กันด้วยฮะแล้วตอนนี้ก็โดน ป่วนป่าฮะชูมันป่วนป่าผมนะเพื่อนๆนะ แต่ขอไปเอา buff ม่วงต่อเลยนะครับ เลือดหยดแรกเป็นของทีมฝั่งเขานะเพื่อนๆนะฮะ นาตาเลียโดนเก็บไปนะฮะ
足を引っ張るなよ。君たちを助けに行く余裕はないからね。
โอเคฮะเดี๋ยวฟาร์มเอา buff ม่วงก่อนนะฮะ ผมก็อยากให้ออกครบนะเพื่อนๆนะครบ6 ชิ้นนะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะ
イズリアの月を思い出す。それと、あの銀の
ถ้าเกมมันตึงจัดอะผมว่าโอกาสที่จะถึง6ชิ้นนะมันสูงนะเพื่อนๆ ถ้าเกมมันจบเร็วอะเต็มที่ก็ประมาณ4 ถึง 5 4ถึง 5 ชิ้นอะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับ
どんなことにも必ず終わりは訪れる。
โอเคตอนนี้ผมยังอยู่เวล3อยู่เลยนะเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวเดินอ้อมมาเห็นไลล่านะเพื่อนๆยูออร่าก็อยู่กับผมนะกระโดดฟันมาดิ มาดิมาดิฟิงเกอร์หนี skill 1 skill 2เรียบร้อยฮะ เก็บไลล่าไปได้นะเพื่อนๆ แล้วผมก็ยังไม่เวล4นะ อุ้ยปากเขาเวล4แล้วผมยังเวล3อยู่เลยกระโดดมาดิมาสิ เขาหนีไปนะเพื่อนๆนะ อาริสนะ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะเพื่อนๆนะครับ
殺戮は芸術だ。
เอาเวล4อะเวล 4แล้วเอาแล้วกด
見せてあげる。
skill predict บันไลแล้วตอนนี้ ไปกดเวล1อะเพื่อนๆ ulti ยังใช้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวขอฟาร์มหา ulti ก่อนนะเพื่อนๆนะครับ ฟาร์มเดี๋ยวฟาร์มเอา buff แดงก่อนก็ได้นะ
この土地の魔族を全部倒してやる。
ออกนักรบวิปลาสก่อนนะเพื่อนๆ ชูมันอยู่ตรงเนี้ย ชูมันหนีผมมันคิดว่าผมมี ulti นะเพื่อนๆนะ มันเลยหนีนะฮะแต่จริงๆผมไม่มี ulti <laughs> ผมไม่มี ulti ว่ะ น่าจะตี buff แดงนี้ก็น่าจะได้ buff เวล4แล้วนะเพื่อนๆยังไม่ได้อีกนะฮะ ฟาร์มเอาเวล4ไอเอาอะไรวะ ulti พูดผิดนะฟาร์มเอา ulti ก่อนนะฮะ ได้ ulti แล้วฮะ ตรงนี้มี3เลยนะเพื่อนๆนะฮะ เดินอ้อมไปฮะโดดนะผมมาสิกด ulti ค้างไว้ฮะกด skill 2กด ulti บุ้งเรียบร้อยฮะ เก็บเวทเขาได้นะที่ เกมนี้เขามีเวท3นะเพื่อนๆนะ ผมก็เลยเอามาเล่นเนี่ยแหละ ถ้าเจอ
俺の中には
แบบว่าทีมตึงๆแข็งๆหน่อยผมคงไม่เอามาเล่นนะเพื่อนๆนะครับ
反発者の血が流れ。
ได้ไหมมาอีกนิดนึง ไปครับผมย้ายเลนนะเพื่อนๆไลล่าอยู่ตรงนั้นฮะ ยิงเราสู้เขาสู้ไลล่าไม่ได้นะเพื่อนๆนะ
暗闇よ、
มาสิ
滅びろ。
กดดิบุ้ง มาดิมาดิสโลนี่บุ้งเรียบร้อยฮะ เก็บไลล่าไปได้เพื่อนๆ คิดทีมเรามันสู้ไลล่าไม่ได้ได้ไงนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ อยากให้ออกแบบให้ได้เยอะที่สุดนะฮะให้มั่นใจจริงๆฮะ ว่ามันจะออกครบถึง6ชิ้นไหม แต่ใจจริงก็อยากให้ครบ6 ชิ้นนะฮะ
どんなことにも必ず
ส่วนมากที่จะเจอแบบ
終わりは訪れる。
เกมแบบว่า20นาที30นาทีมันน้อยอะฮะน้อยที่จะเจอแบบนั้นนะ ส่วนมากจะเจอ14 15 16 17ประมาณนี้ฮะ
暗闇よ、滅びろ。
ได้ไหม ยิงเราได้ปะ รู้สึกว่าปิงหน่อยนะเพื่อนๆเกมผมนะ โดดไปดิมาดิมาดิห้าวจัดยังไม่มีติมาดิเลือดเหลือน้อยมากมาดิมาดิเนี่ยมันปิงเรียบร้อยฮะ มันปิงว่ะเพื่อนๆปิงอะไรก็ไม่รู้นะ เอา buff แดงนะเพื่อนๆนะครับ เมื่อกี้มันออกปิงหน่อยนะเพื่อนๆยูโรล่าเก็บชูได้นะแล้วชูเก็บออโรล่าได้นะชูเล่นเขาขับป้อมเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเปิดเต่าฮะจะเป็นเต่าตัวที่2นะแล้วก็ผมก็ได้ อะไรวะนักรบวิปลาสแล้ววันนั้น1ชิ้นนะเพื่อนๆนะ
どんなことにも必ず終わりは訪れる。
เปิดเต่าก่อนนะเพื่อนๆ
暗闇よ、滅びろ。
บุ้งเรียบร้อยไหมได้เต่า
最後は
ตัวแรกเขาเอาไปนะเพื่อนๆนะ
俺の辞書に恐怖も屈服も存在しない。
เดี๋ยวขอฟาร์มไปก่อนฟาร์มหาของไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ โอเคครับผม พยายามหาของฮะให้ครบฮะพยายามแบบให้ได้เยอะๆที่สุดนะ ตอนนี้ได้มา1ชิ้นนะฮะแล้วก็ใส่รองเท้าฮะแล้วก็
父の名誉を取り戻したい。
จะออกอันที่2แล้วนะเพื่อนๆนะฮะ อลิสนะแม่งเล่นป่าว่ะเพื่อนๆมันน่าจะได้อยู่นะ
足を引っ張るなよ。
รอนตีก่อนมาดิ skill 2ไปแล้วกระโดด
君たちを助けに行く暗闇よ。
skill 1มาดิคนตีดิเล่นอีเดียเข้าปุ้งเรียบร้อยฮะ เก็บไปได้ฮะ เกมผมมันหน่วงๆไงไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะ
イズリアの月を思い出す。
โอ้โห เจ็บไหมเพื่อนๆ
あの銀の弓も。
ผมก็ต้องออกรองเท้าฟาร์มก่อนนะเพื่อนๆนะ late game อะผมก็จะถึงแบบว่าถอดรองเท้าฟาร์มออกนะฮะเพราะว่าผมก็ต้องฟาร์มหาของฮะ ถามว่าเอาไปเล่น offlane ได้ไหมก็เล่นได้นะเพื่อนๆนะ เอาคาถาต่อสู้แก้แค้นมาขอจังหวะนี้ก่อนนะกระโดดนะผม skill 2ฮะมาสิ
俺の辞書に暗闇よ。
ได้สักหนึ่งตัวไหมปุ้งเรียบร้อยฮะเก็บไลล่าไปฮะ โอเคโอเคได้มา1 kill นะเพื่อนๆนะ ผมต้องออกรองเท้าก่อนนะเพื่อฟาร์มหาของให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ late เมื่อไหร่ฮะผมก็จะถอดรองเท้าออกเลยนะเพื่อนๆชูมันปวดดีนะเพื่อนๆนะเกมนี้ โดนยูออร่าเก็บไปฮะ ไอเทมแบบนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นนะเพื่อนๆนะ ถ้าไปเจอตัวบางๆแบบนี้อย่างที่ผมเล่นอยู่นะเล่นได้ฮะ
イズリアの月を思い出す。それと、
ยังไงก็เล่นได้เพราะอลูการ์ดมันดูดเลือดอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ
あの銀の
ถ้าแบบไปเล่นแบบ เจอตัวหนาๆแข็งๆ
殺戮は芸術だ。
เจอตัวที่บวกแบบยืนบวกนานๆแบบนั้นน่ะไม่รอดนะเพื่อนๆอันนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นนะฮะผมมาเล่นให้ดูเฉยๆนะเพื่อนๆนะครับ
見せてやる。
ถ้าใครคิดว่ามันอาจจะแรงมันอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะ
この土地の魔族を全部倒してやる。
แต่ผมขอยืนยันอีกทีว่าไม่แนะนำให้เล่นนะครับมาสิ มาสิ นาตาเลียเก็บไลล่าไปนะเพื่อนๆ
どんなことにも必ず終わりは訪れる。
เวทเขาอยู่ในป้อมนะเลือดเหลือน้อยนะผมต้องกระโดดเข้าไปแล้วฟันไปอย่างเงี้ยเรียบร้อยฮะ
足を引っ張るなよ。
ใหม่ผมไม่ให้แนะนำให้เล่นนะเพื่อนๆนะถ้าแบบ
君たちを助けに行く余裕はないからね。
เล่นขำๆอ่ะในคลาสสิกเล่นได้ฮะอันนี้ผมเอามาลงแรงเลยนะเพื่อนๆนะ เอามาเล่นในแรงเลย เปิดหลอดเลยนะเพื่อนๆ ได้ไหมได้ครับผมได้หลอดแล้วนะเพื่อนๆนะฮะ ตรงกลางมีประเด็นนะเพื่อนๆจะเข้าหาจังหวะเข้านะเพื่อนๆนะครับ โอ้โหขอถอยก่อนถอยนิดนึง เพื่อนๆเราก็โหดเกินไปนะกระโดดไปเลยดิ ได้มา1 คิวฮะได้มา2 คิวจังหวะนี้ เพื่อนเราจะบวกอย่างเดียวฮะ ไม่บวกได้ไงฮะทีมเขามีแต่ตรงบางๆฮะ ได้ป้อมกลางด้วยนะเพื่อนๆนะครับ ไปครับผมไปครับ เห็นชูอยู่นะเพื่อนๆนะ ขอฟาร์มดีกว่านะชูน่าจะวาร์ปกลับบ้านนะดูทรงแล้วนะ ตามก็ตามไม่น่าจะทันนะฮะชูมันไวนะเพื่อนๆแอบอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะฮะ โดดไปครับผม เรียบร้อยฮะเตล่าตามฮะ
最後の晩餐をゆっくりやる。
ได้ไหมได้ไหม บุ้งเรียบร้อยฮะได้มา2คิวจังหวะนี้แล้วผมกระโดดเข้าไปทำไมวะน่ะ ไม่น่ากระโดดเข้าไปเลยเพื่อนๆหลอดดันไปแล้วเพื่อนๆลุยกันต่อนะเพื่อนๆนะ ทีมเรากำลังกดฝั่งเขาอยู่นะฮะ มีประเด็นตรงกลางกันอีกแล้วผมขอกระโดดเข้าไปเลยมาดิมาดิกดติกดติบุ้งเรียบร้อยบุ้งเรียบร้อยได้มา1คิวจังหวะนี้ได้มา2คิวจังหวะนี้ได้มา3คิวจังหวะนี้ฮะ อยากได้บ้าคลั่งมากเลยอยากเข้านะเพื่อนๆนะ แต่ไม่เข้าดีกว่าชูมันกระโดดหนีไปก่อนฮะ
反発者の血が流れ。
ชูมันเตะอวิจงแบบนี้ฮะ เรียบร้อยฮะครับป้อมเลยฮะอวิจง แล้วเวทเราเข้าไปทำไมวะน่ะ เหลือผมคนเดียวเหรอ ขอฟาร์มดีกว่าเคลียร์คลิปเคลียร์อะไรก่อนนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ออกได้3ชิ้นแล้วนะเพื่อนๆนะฮะจะออกชิ้นที่4นะฮะ
殺戮は芸術だ。
มา ชิ้นที่ 4ได้หรือเปล่าฮะ
見せて。
วนเวียนอยู่แถวๆรอดก่อนนะเพื่อนๆนะ
父の名誉を取り戻したい。
เขาน่าจะมาเปิดหลอดกันนะฮะ โดดไปเลยดิมาสิมาสิบุ้งเรียบร้อยฮะ ได้มา1คิวจังหวะนี้ฮะ ขอถอยก่อนนะเพื่อนๆนะ
Our turret is under attack.
คิดเราเอาไปจงเป็นมังกรแล้วเพื่อนๆกระโดดตามเลยฮะจังหวะนี้ มาสิได้มา1คิวฮะรัดเพื่อนเอาฮะจังหวะนี้ แล้วไงแล้วไงแล้วก็ <laughs> ยอมแพ้ว่ะ เฮ้ยยอมแพ้ว่ะโอ้โห จริงๆไม่อยากจบแล้วเพื่อนๆนะบอกเลยว่ายังไม่อยากจบฮะอยากจะได้ครบ6ชิ้นนะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เพื่อนๆดูแล้วมันเป็นยังไงฮะมันจะแรงไม่แรง ยังไงก็เอาไปคิดดูเอานะเพื่อนๆนะฮะแต่ส่วนผมไม่เอาดีกว่า ผมมาทำให้ดูเฉยๆนะครับผมเผื่อแบบใครอยากจะลองเล่นนะ ได้มา30ดาวแล้วนะเพื่อนๆนะ โอเคฮะแล้วเจอกันคลิปใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับผมได้กี่ชิ้นเนี่ย4ชิ้นเองเพื่อนๆนะขาดอีก2อ่ะเสียดาย ไปแล้วครับ